พนมมือกราบลงตรงเท้า ฉันจะเล่าความจริงให้ฟัง เพื่อนมันชวนให้ไป ฉันก็เลยต้องไป นั่งรอมันทำธุระของมัน พนมมือกราบลงอีกครั้ง เล่าให้ฟังเลยถ้าเธอต้องการ ใช้ใจเย็นๆไม่ได้ไปทุกวัน ที่มาช้าก็เพราะว่า นี่ฝาผนังแล้ว
งอนไม่เห็นอะไรแล้ว
ขอโทษนะ
ออสอร่อยไหม
ออด
ออสหน่อยตามออส
ออส ออสเอาจริงแล้วออสไม่เคยเจอหนูเลยนะคะ
เคยไหมเคยเจอไหม
ไม่เคย
เหรอหนูเล็กหนูเล็กกาก
ออสจำออสรู้จักหนูเล็กกะกาปะ รู้จักปะ
รู้รู้
จริงเหรอ โอ้ยแล้วสวยไหมตัวจริงเขาสวยไหม
อืม
โกหกหรือเปล่า
รู้ยังรู้ยัง
ดูหรือยัง ไหนอะ ไม่มีอะไร
อาย
ไม่มีอะไรกูนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อายอาย
ไม่ต้องอาย
อายทำไมอ่ะเจอผู้หญิงอายทำไมมองก็ดิ
รู้จักกันรู้จักกัน
เขามี
หนูเล็ก
แล้วแล้ววันนี้มาเล่นก่อนบ่ายเหรอ เหรอเล่นเป็นถ้าเป็นแบบผัวเมียกันได้ไหม
ได้
ชอบเลยชอบเลยล่ะ
จริงปะ ถ้าเกิดว่าหนูเล็กเป็นเมียแล้วออสเป็นผัวออสจะทำอะไรอ่ะ
นอน
นอนทำอะไร
เออนอนแล้วทำไงอีก
นอนทำอะไร
ถอดเกงใน
ถอดเกงใน
ฮะ
ถอดกี่ตัว
อืม
สองตัว
สองตัวโอ้โห
เหลือกี่ตัว
ของ
สามตัวใครจะใส่ให้มันอีกอ่ะ แล้วถอดไปกี่ตัว แล้วถอดหมดเสร็จแล้วทำอะไร
พูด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 กัน
พูดกันว่าแน่
อ๋อคุยกันฮะ
อืม
อืม
สอง แต่ว่าพี่มีลูกแล้วนะ ได้ปะ แล้วลูกพี่จะทำยังไงอ่ะอ๋อจะเลี้ยงไหม ฮะ
ไม่เรื่อง
เอาไม่เลี้ยง
ลำพังเลี้ยงตัวเองยังแย่อยู่เลย
แล้วสามีพี่ล่ะ
อืม
เขาจะถ้าหากว่าเขาจะแบบจะต่อยออสจะทำไงอ่ะ
เฮ้ยออสู้อยู่แล้ว
สู้หรือเปล่า จะทำยังไงเขา เรียกเดือเลย
แล้วถามอะไรมาเดี๋ยวก็หนี
อืมอืม
ปากนี้อะพ่อเออเออ
อืม
แกล้งบุญเล่น
เนี่ยไม่เคยเจอตัวจริงเลยชอบมากเลยอ่ะ
อืม
แบบเหมือนเป็นแฟนคลับอ่ะออสช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมเซ็นชื่อนะ
เส้นจากข้างหลังมาข้างหน้า
เออเหรอ
ลง TikTok ได้เลย
ปากดีด้วยโอ้
โอ้ปากดีแล้วโอ้โหปากดีแล้ว
โอ้ยล้อเล่น
โอ้
โอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่ปากดีนักนะเดี๋ยวมึง
อย่าปากดี
ปากดีแล้วรักปะล่ะ รักใคร
อืม
รักมากเปล่า แค่ไหน เท่าพาเลย
อืม
เข้าพา
อ่า
ชอบอ่ะ
พูดครับพูดคำว่าฟ้าดิฟ้า
แล้ว อ๋อ
โอ้ฟ้า
อืม กำลังอร่อย
พูดไม่เป็นแสดงว่าพูดไม่ได้ วันนี้วันนี้ก่อนเพิ่งกลับ
พี่หนู
สวัสดีครับยัง
วันนี้
พ่วงกับ
ไหวแล้วไหวแล้ว
อ่านะ
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
มีรู้
พี่
ซีซี
พี่ซี
ซี
ที่
ซี
ซี
ที่
ซี
ดูปากซี
ที่
อืม
ซี
ดูสิ ซี
ที
อืม
ซี
มาที
มาทีมามาซี
กินนะกินนะกินนะ
ตัวจริงคือแบบหล่อมากอ่ะ
อืม
อุ้ยขอลายเซ็นแล้วอ่ะ
อืม
เซ็นให้เขาหน่อยสิ ฮะ กินข้าวอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ปากกาไม่เตรียมไหมครับปากกา
แล้วถ้าดังมากเลยยิงไหมจะยิงไหม เหรอถ้าดังป้องป้องป้อง
มาใหม่เลย
จะไปไหม
จะไปไหม
ไปตั้งแต่โป้งแรก โป้งแรกไปแล้ว
แล้วออสมีพี่น้องไหม
มี
กี่คน
สองคน
ชื่ออะไร
โอเค
ฮะ
โอเค
เอเค
เอแคร์
โอ้เป็นผู้หญิงเหรอ
น้องสาวน้องสาวเอแคร์
ชื่อเพราะด้วยนะเอกแคร์
อ๋อเหรอน่ารักอ่ะ แล้วทุกวันนี้ทำงานแล้วส่งเงินให้น้องไหม ซื้ออะไรให้น้องบ้าง
หนม
ซื้อขนม เก่งจัง
ขนมอะไร
ขนมครก
น้ำครก ขนาดขนมยังขำ
ยังไงมาเจ๊
ซื้อขนมก็ให้น้อง
สมัยนี้ขนมเค้กขนมอะไร
เออ
ขนมโบราณมาก
พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออพิซซ่าอะไร
โดนัทอย่างเงี้ยซื้อขนมครก
แกล้งขนมครก
เออ
เดี๋ยวก็เดือดร้อนคนแก่หรอก คนเอาไว้มาอีก
อืม
บางทีก็เบิด
เออกินอะไรกิน
แหมพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะจัง
อืม
อ่ากองแกง
เอ๊ะ
เอ๊ะอ้าวไง
ฮะ
แบบ
น้องเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหลูกก็มีนี่นี่
เออ
อืม
อ๋อเจะจะมา
แบบนี้
หยุด
เออ
ไป
ขอบคุณนะขอบคุณยัง
ครับ
ชอบชอบผู้หญิง
อืมแต่เขินแต่ขี้เขิน อันไหนอันไหน
อืมเล่นหูเล่นตา
นี่ถ้าหากว่าถ้าหากว่าแบบชอบมากแล้วมาขอได้ไหม
ได้
เท่าไหร่แบบสินสอดมีเท่าไหร่
สามหมื่น
อุ้ยสามหมื่นจริงเหรอ
จริง
มันน้อยไปหรือเปล่า
ปากดี
ฮะ สามหมื่นเองอะได้อะไรบ้างมีแหวนไหมมีสร้อยอะไรไหม
อืม
มีแต่เงินอย่างเดียว ถ้าพี่อยากได้รถสักคันล่ะ อ๋อซื้อรถให้พี่ได้ปะ
ได้
รถอะไร
เลิก
อุ้ยรถคอนเทนเนอร์เลยรถเทรลเลอร์เลยเหรอ อุ้ยพี่ขับไม่เป็นหรอก
คน คนจะแดกมันก็ตาม คนเส้นพันเป็นคอนเทนเนอร์แล้ว
อยากได้รถจักรยานอ่ะ
อืม
ซื้อให้ได้ปะ
ไม่ได้
คันไม่กี่บาทเอง อยากได้อ่ะ
เนี่ยเหลือลูกชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยดูนะเหลือลูกชิ้นเงี้ย
อืม ครับ
แหมจะมอย
อย่าไปให้ตีนะไอ้สายยานกินเหลือลูกชิ้นมันตักกินหมดเลยไอ้ตีไอ้ตีขโมยกินหมดเลย เดี๋ยวกินที่หลัง
มีพี่แล้วพี่ไปทำงานก่อนนะคิดถึงสายยันแล้ว
ได้จ้ะ
นี่ นี่คนสวยไหมเนี่ยเนี่ย
สวย
เออชื่อจ๋าจ๋า จ๋า
จ่ายเลย
ชื่อจ๋า
เอ้ย
อืม
ไปชาม
หมดแล้วครับ เหมือนเล็กมานั่งคุยด้วยอารมณ์ดีดี
หัว หัวชามออกมาชามออกหนูเลย อิ่มแล้วมั้ง
ก็คนมันรักเลยบอกว่ารักไปตามสัญชาตญาณช่วยอยู่ในจินตนาการของฉันสักแป๊บแล้วค่อยไป ให้เธอปากดีใส่ฉันไม่ต้องเกรงใจ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้